ปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นสัญญาณผิวแก่ก่อนวัยคะ
หนึ่งก็คือเหี่ยวเพราะฉะนั้นบางคนก็จะเริ่มมีริ้วรอยนะครับริ้วรอยพวกนี้อาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อก็ได้หรืออาจจะเกิดจากผิวมีความแห้งก็ได้ดังนั้นการที่ผิวนี่นะครับมีความแห้งมากเกินไปหรือมันมากเกินไปนั่นก็บอกถึงสุขภาพของผิวที่ไม่สมบูรณ์นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับผิวที่แก่มักจะมีการเกิดรอยดำได้ง่ายและรอยดำมักจะจางลงได้ช้าเนื่องจากว่าการผลัดเซลล์ผิวนี่นะครับมักจะช้านั่นเองและนอกจากนี้แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการที่มีรอยแดงเกิดขึ้นได้ง่ายมีผื่นมีอาการระคายเคืองเกิดขึ้นได้ง่ายลักษณะแบบนี้ไม่ได้บอกถึงการที่ผิวแก่อย่างเดียวนะครับแต่บอกถึงมีการอักเสบภายในของร่างกายที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของผิวเกิดความไวเกินแล้วก็ทำให้การตอบสนองของภูมิคุ้มกันเนี่ยผิดปกติไปนอกจากนี้แล้วนะครับผิวมีแผลได้ง่ายมีการบาดเจ็บฉีกขาดได้ง่ายที่สำคัญอย่างหนึ่งเซลล์ผิวของเราเนี่ยมันเป็นตัวแทนของเซลล์ต่างๆภายในร่างกายด้วยเช่นเดียวกันเซลล์ผิวของเราเป็นจุดที่เรามองเห็นใช่ไหมครับแต่เซลล์ภายในเรามองไม่เห็นแต่เซลล์ทั้งหมดมันมาจากรากฐานอาหารการกินการนอนการออกกำลังกายออกซิเจนสารพิษสารมลภาวะดังนั้นปัจจัยที่ส่งผลต่อผิวของเราก็ส่งผลต่อเซลล์สมองเซลล์หัวใจเซลล์หลอดเลือดด้วยเช่นเดียวกันเหมือนอย่างที่เขาบอกนะครับว่าสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยถ้าภายในเราดีก็ส่งผลต่อผิวเราดีด้วยเช่นเดียวกันแล้วเวลาที่เรามีสุขภาพผิวที่ดีบางครั้งจิตใจเราดีขึ้นมันก็ส่งผลทำให้สุขภาพโดยรวมของร่างกายเราดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ